สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านผู้ปกครองและก็คุณครูทุกท่านด้วยนะครับ พบกับคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์พี่เก่งหนึ่งร้อยข้อหนึ่งร้อยวันนะครับ มา คราวนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่หกครับ ยังเหลือหนทางอีกยาวไกล คราวนี้ครับ ข้อที่หก สนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง สิบหก เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร มาน้องก็วาดรูปตามข้อสั่งเลย นะครับ กว้าง สิบหก เมตร ยาว ยี่สิบสี่ปึ๊บโอเคนะ เพราะฉะนั้นก็ สิบหก เมตร กับ ยี่สิบสี่ เมตร โอเคไหม นะ คราวนี้เราต้องการเอาหญ้าครับ หญ้า เอามาปูเป็นแผ่นแผ่นแผ่นเนี่ยเอาหญ้ามาปูเป็นแผ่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 นปึ๊บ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  ปูให้เต็มให้เต็มสนามเลยโอเคไหมครับ ถามว่าเราต้องใช้หญ้าทั้งหมดกี่แผ่นครับ นะ ข้อนี้ก็ไม่ยากครับหญ้าก็เป็นสี่เหลี่ยมสนามก็เป็นสี่เหลี่ยมโอ้ยง่ายจะตายไป ก็แค่ทำอะไรครับก็แค่น้องหาพื้นที่ใหญ่ นะพื้นที่ใหญ่ก็คือพื้นที่สนาม เห็นไหมก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวธรรมดานี่แหละ แล้วก็หาพื้นที่เล็กพื้นที่เล็กก็คือหญ้านี่แหละก็กว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ก็หาพื้นที่แล้วเสร็จแล้วเอามาทำอะไรกัน นี่เขาครับมีใหญ่ๆแล้วแบ่งเป็นเล็กๆๆๆๆเท่าๆกันเนี่ยต้องใช้กี่แผ่นมันน่าน่าจะมาทำอะไรกันครับ ก็แค่เอามาหารกันเท่านั้นเอง มา มา แต่ข้อนี้สิ่งที่เราต้องระวังคือหน่วยครับ ไม่ใช่คูณแหลกหารแหลกเลยนะดูหน่วยด้วยครับอันนี้เมตรอันนี้ก็เมตรโอเคไหมครับแต่ หญ้ามันเป็นอะไรหญ้ามันเป็นเซนเป็นเซนนะครับระวังให้ดีเพราะฉะนั้นน้องก็ต้องแปลงหน่วยให้มันเหมือนกันก่อนนะครับจะแปลงเมตรเป็นเซนก็ได้หรือจะแปลงเซนเป็นเมตรก็ได้นะครับแต่ข้อนี้ถ้าน้องแปลงเซนเป็นเมตรมันก็จะติดทศนิยมเนาะเพราะว่าสี่สิบเซนหารร้อย มันจะติดทศนิยมมันจะคูณยาก ก็แนะนำนะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของพี่เก่งแล้วกันนะแปลงเมตรจะดีกว่าแปลงเมตรเป็นเซนจะดีกว่านะครับ สิบหกเมตรครับ นะสิ่งนั้นที่น้องต้องรู้นะครับหนึ่งเมตรมีหนึ่งร้อยเซนเห็นไหมครับ หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับ อ่ะไหนๆแล้วก็ให้ดูหน่วยอื่นๆไปด้วยเลยแล้วกัน หนึ่งกิโลเมตร มีกี่เมตรครับ มีหนึ่งพัน เมตรนะครับโอเคนะหนึ่งกิโลเมตรมีหนึ่งพันเมตร หนึ่งเซนติเมตรครับ หนึ่งเซนติเมตรมีเท่าไหร่ครับ มีสิบมิลลิเมตรนะครับ เห็นนะ นี่คือหน่วยมาตรฐานที่น้องต้องรู้ก่อน หนึ่งวาล่ะ หนึ่งวาก็มี สองเมตรนะครับ นี่หน่วยเริ่มต้นกันนะจริงๆยังมีเยอะกว่านี้นะยังมีหนึ่งฟุตมีอะไรอีกเยอะอันนี้หน่วยมาตรฐานทั่วไปก่อน นะที่น้องต้องรู้นะครับหน่วยในระบบเมตริก โอเคนะ คราวนี้ครับ เขาบอกว่า ต้องการ ปูหญ้านะ สิบหกเมตร ก็คูณร้อยเข้าไปหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัวเทคนิคง่ายๆครับ สิบหกเมตรแปลงเป็นเซนจะได้กี่เซน ก็เต็มศูนย์สองตัวแค่นั้นเองเทคนิคง่ายๆครับโอเคไหม เวลาคูณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัวน้องก็แค่ศูนย์แค่เติมศูนย์สองตัวเข้าไปต่อท้าย ตรงนี้ก็เหมือนกันยี่สิบสี่เมตรก็คืออะไรเติมศูนย์สองตัวก็เป็น สองพันสี่ร้อย เซนติเมตรแล้วแค่นั้นเองครับ จากนั้นน้องก็แค่เอาพื้นที่ใหญ่หารด้วยพื้นที่เล็กครับพื้นที่ใหญ่ก็ หนึ่งพันหกร้อย คูณ สองพันสี่ร้อย ถูกไหมครับแล้วหารด้วยพื้นที่เล็ก พื้นที่เล็กก็คือสนามหญ้าโอเคไหมก็คือหญ้า ก็คือเขาก็บอกกว้างสี่สิบยาวหกสิบเนาะ นะก็คือเป็นสี่สิบเอ้ยสี่สิบ แปดสิบโทษสี่สิบคูณแปดสิบนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ยากครับ ตัดทอนได้ให้ตัดทอนก่อนนะ ไม่ใช่น้องไปเอาพันหกคูณสองพันสี่เป็นกี่หมื่นก็ไม่รู้สี่สิบคูณแปดสิบก็เป็นกี่พันก็ไม่รู้ แล้วมา หารที่หลังอีกถ้าน้องทำอย่างนั้นน้องก็ โอ้ยเสียเวลานะน้องต้องจัดรูปให้เป็นครับคณิตศาสตร์นะครับพี่เก่งขอบอกก่อนนะใครจัดรูปเก่งคนนั้นได้เปรียบนะ คือนอกจากน้องจะทำวิธีทำให้เป็นแล้วเนี่ยน้องต้องจัดรูปให้เป็นด้วยครับ จัดรูปให้มันดูง่ายขึ้นตัดทอนให้มันง่ายขึ้นทำไมถึงจะดูง่ายขึ้นน้องต้องจัดรูปให้เป็นครับ นะข้อนี้ก็ถ้าจะทำให้ง่ายขึ้นก็ตัดทอนก่อน นะตรงนี้เป็นเรื่องพื้นฐานที่น้องต้องรู้ครับ นะถ้ายิ่งโจทย์ประยุกต์เนี่ยน้องต้องจัดรูปให้คล่องเลยแหละนะ ตรงนี้ก็ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์เข้าใจไหม สี่ตัดร้อยหกสิบได้สี่สิบ แปดตัดสองร้อยสี่สิบได้สามสิบโอเคไหมครับแล้วก็จับคูณกันธรรมดาธรรมดาเลยสี่คูณสามได้สิบสอง โอเคไหมสี่คูณสามเป็นสิบสองก่อนแล้วก็ศูนย์อีกสองตัวก็ค่อยเติมทีหลัง แสดงว่าถ้าน้องเอาไปปูเอาหญ้าไปปูทั้งหมดเต็มแผ่นทั้งหมดก็เลยจะได้ หนึ่งพันสองร้อยแผ่นนั่นเองโอเคไหมครับ นะก็ไม่ยากนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับกับคณิตศาสตร์ง่ายๆสไตล์พี่เก่งนะครับผม